สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างอยู่บ้าน วันนี้ที่คุณครูอัดวิดีโอเนี่ย อากาศเย็นมากเลย เด็กๆอยู่บ้านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อ่ะ เรามาเรียนกันต่อเลย สำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของมาตรากอกา สระเราจบหมดแล้วนะคะ ทุกสระ วันนี้เราขึ้นเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะ มาตราแรกที่นักเรียนจะต้องเรียน มาตรากอกา เราจัดเขาอยู่ในมาตราพิเศษนะคะ เพราะเขาไม่มีตัวสะกด มาตรากอกา หมายถึงคำทุกคำที่ไม่มีตัวสะกด นักเรียนสังเกตง่ายๆคำว่ากา เรามีกอไก่เป็นพยัญชนะต้น มีอาเป็นสระ เขาไม่มีตัวสะกด ดังนั้นมาตรากอกาจึงหมายถึงคำทุกคำที่ไม่มีตัวสะกดเลย ยกตัวอย่างเช่น ตออาตา ไม่มีตัวสะกดเห็นไหมเอ่ย สออีสีไม้เอกสี่ ไม่มีตัวสะกดเหมือนกัน วออัววัว คำว่าวัว เรามีวอแหวนเป็นสระนะคะ วอแหวนเป็นส่วนหนึ่งของสระอัว ดังนั้นคำว่าวัว ก็ไม่มีตัวสะกดเช่นกันนะคะ เอ่อ สอเอียเสีย ไม่มีตัวสะกด เรามียอยักษ์เป็นส่วนหนึ่งของสระเอีย รอเอือเรือ ไม่มีตัวสะกดเช่นกัน คำทุกคำที่ไม่มีตัวสะกดคือคำที่อยู่ในมาตรากอกา อ่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเลย ดูในแบบฝึกหัดเลยนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ มาตรากอกาเห็นไหมเอ่ย เปิดเจอหรือยัง อ่ะ เปิดเจอแล้วนักเรียนมาฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันที่ข้อหนึ่งนะคะ อ่านตามคุณครูเลยนะ อ อา อา ปออูปูไม้เอกปู รอเอาเรา ตอโอโตไม้ตรีโตะ หอยออาหยาไม้โทย่า มออะมะ ลออีลิ มะลิ มออือมือ ขอวออาขวา มือขวา ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดออูดู ลอแอแล ดูแล พออพอไม้เอกพ่อ มอแอแมไม้เอกแม่ พ่อแม่ ลอโอโล มออามา โลมา หอวอไอไหวไม้โทไหว้ คอรออูครู ไหว้ครู กออีกี ลออาลา กีลา สออำสำ ลออีลี สำลี ปออาปาไม้เอกป่า มอไอไมไม้โทไม้ ป่าไม้ นออานา ลออิลิ กออากา นาลิกา มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ จอรออะจระ ขอเอเขไม้โทเค จระเข้ สอเอาเสา ฟอไอไฟ ฟออาฟาไม้โทฟ้า เสาไฟฟ้า ดอไอได นอโอโน สอเอาเสา ไดโนเสาร์ หอมออาหมา สออีสี ดออำดำ หมาสีดำ อยอาหยาไม้เอกยา ทออำทำ ชออัวชัวไม้เอกชั่ว อย่าทำชั่ว ตอเอะเตะ ตออะตะ กรออกรอไม้โทกรอ เตะตะกร้อ ปอไอไป ลออาลา มออามา หอวอไอไหวไม้โทไหว ไปลามาไหว้ อ่ะ ตอนอ่านชี้หรือเปล่า ชี้ตามหรือเปล่า นักเรียนดูนะคะ คำที่นักเรียนอ่านมาทั้งหมดเนี่ย ล้วนแล้วแต่ไม่มีตัวสะกดทั้งสิ้นเลย เห็นไหมคะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูข้อที่สอง ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้ ให้สวยงามนะคะ คำละสองครั้งเหมือนเดิม อ่ะ มาดูมีคำว่าอะไรบ้าง ตออะตะ กอโอโกไม้โทโก ตะโก พออะพะ ลอโอโลไม้โทโล พะโล สออาสา คออูคู สาคู กออะกะ ลออะละ มอแอแม กะละแม คำนี้เราจะออกเสียงผิดเป็นส่วนใหญ่นะคะ เราจะเรียกว่ากาละแม จริงๆมันไม่ใช่นะ มันคือกะละแมนะคะ อ้าว เปิดหน้าต่อไปเลย คัดลายมือให้เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยย้อนมาคัดเนาะ อ้าว หน้าต่อไปเขาให้นักเรียนแยกส่วนประกอบของคำนะคะ เห็นไหมเอ่ย เขากำหนดคำมาให้ทั้งหมด ห้าคำ คุณครูลบอันนี้ก่อนนะ ไม่ต้องลบก็ได้ อ้าว มีคออำคำ คำจะประกอบไปด้วยพยัญชนะต้น เห็นไหม เห็นพยัญชนะต้นไหม เห็นช่องพยัญชนะต้นไหมคะ สระ ตัวสะกด วรรณยุกต์ อ่ะเขากำหนดคำว่าอะไรให้บ้างนักเรียนดูไปทีละคำเลย มีปออีปี ตอเอียเตียไม้โทเตี้ย หอลอไอไหลไม้เอกไหล หอมออหมอ ปอลอเอเปล อ่ะห้าคำนะคะ เรามาดูเลย มาแยกส่วนประกอบของคำไปพร้อมกัน คำว่าปี เรามีอะไรเป็นพยัญชนะต้นคะ ปอปลา มีปอปลาเป็นพยัญชนะต้น มีอีเป็นสระ ตัวสะกดมีไหมเอ่ย ตัวสะกด ไม่มี วรรณยุกต์มีไหมคะ ไม่มี ไม่มีเด็กๆตอบเลยไม่ดีเลย ต่อไปคำที่สองตอเอียเตียไม่โทเตีย เรามีอะไรเป็นพยัญชนะต้นเอ่ย มีตอเต่าเป็นพยัญชนะต้น สระคือ เอ อี ยอรวมเรียกสระเอีย เก่งมาก สระเอีย ตัวสะกดมีไหมคะ ไม่มี วรรณยุกต์คือ ไม้โท จบคำว่าเตี้ย ต่อไป หอลอไอไหลไม้เอกไหล เรามีอะไรเป็นพยัญชนะต้นคะ หอหีบ หมดยางพยัญชนะต้น ลอลิง เพราะสระไออ่ะแน่นอนเลยคือไม่มีตัวสะกด ดังนั้นลอลิง จึงต้องมาเป็นพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ มีไอ ไม้มาลายเป็นสระ ตัวสะกดไม่มีวรรณยุกต์คือ ไม้เอก ทันไหมทันคุณครูไหม ต่อไปคำต่อไปหอมอหมอ หอมอหมอ เรามีพยัญชนะต้นคือ หอหีบกับ เด็กๆตอบสิคะ ตอบตรงนั้นแหละเดี๋ยวครูโบได้ยินเองอ่ะ อ่ามอม้าเก่งมาก สระคือสระอ ตัวสะกดไม่มี วรรณยุกต์ไม่มีเก่งมากค่ะคำสุดท้ายครูโบเขียนหนังสือขึ้นสวรรค์แล้ว พอดีที่ห้องมีเส้นที่นี่ไม่มีเส้น ต่อไปปลอเอเปล พยัญชนะต้นคือ คืออะไรนะ ปอปลากับลอลิง สระเอ ตัวสะกดไม่มีวรรณยุกต์ก็ไม่มี เด็กๆได้แบบนี้เหมือนคุณครูไหมตอบถูกทุกข้อไหมเอ่ย อ่ะนี่คือการแยกส่วนประกอบของคำนักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้าง ทุกช่อง จะมีบ้างไม่มีบ้าง แต่ช่องที่ไม่มีแน่นอนเลยคือช่องตัวสะกดเพราะตอนนี้เรากำลังทำเรื่องของมาตรากอกาคือคำทุกคำที่ไม่มีตัวสะกด ฉะนั้นช่องตัวสะกดจึงไม่มีอะไรเลยเห็นไหมคะเนี่ยไม่มีอะไรเลยนักเรียนเห็นไหม อ่ะเรียบร้อยผ่านนะคะทันไหมคะ ลบแล้วนะ ผ่านไปในเรื่องของ คำมาตรากอกาในข้อที่ข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำให้มีความหมายอันนี้ฝากให้ทำเองนะคะ จับจับจับคู่คำนะคะโยงเส้น เช่น ข้อแรกอ่ะครูโบยกตัวอย่างให้ก็ได้ หรือว่าเขามีตัวอย่างให้อยู่แล้วคุณครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นักเรียนสังเกตนะคะคำเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ไม่มีตัวสะกดทั้งสิ้น เราจะโยงเส้นจับคู่คำกัน น้ำ พ่อ หัว เรือ สี คำข้างหลังนะคะ ค้า ฟ้า ปลา หน้า สำเภา น้ำ นักเรียนจะโยงเส้นไปหาใครดี น้ำค้า ได้ไหม น้ำฟ้า อืม ถ้าเป็นชื่อคนก็ได้อยู่ แต่เราควรจะโยงไปที่ไหนคะ น้ำปลา อ่า แบบนี้ได้ไหม ที่เหลือนักเรียนทำเองนะคะ คุณครูฝากทำเองนะ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้า เรามาทำไปพร้อมกันดีกว่า คุณครูไม่เขียนให้ดูเนาะ บอกเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยทำนะ ไม่เขียนให้ดูนะ ตั้งใจฟังให้ดี ข้อที่ห้าให้นักเรียนเขียนคำในมาตรากอกาจากภาพแล้วฝึกอ่านนะคะ นักเรียนมาดูรูปภาพก่อน เรามีรูปภาพอะไรบ้าง เรามีหนู มีม้า มีเต่า เก้าอี้และผีเสื้อ อ่ะ พร้อมหรือยัง ตั้งใจดินสอจับเลย รูปแรกคือรูปหนู นักเรียนสะกดคำว่าหนูพร้อมกันค่ะ หอนออูหนู เริ่มที่หอหีบก่อน เป็นพยัญชนะต้นตัวที่หนึ่ง อ้าวเขียนลงไป หอหีบเขียนหรือยัง ต่อไปนอหนู ใต้นอหนูต้องมีสระอู หอนออู หนู เรียบร้อยหรือยังคะ ต่อไปรูปต่อไป ม้า แน่นอนเขาก็บอกอยู่แล้วว่าม้าเรามีอะไรเป็นพยัญชนะต้นคะ มอม้า สระ อา บนมอม้ามีวรรณยุกต์คือ ไม้โท เก่งมาก มออามาไม้โทม้า ต่อไปรูปต่อไปคือรูปเต่านะคะ เต่า เรามีตอเต่าเป็นพยัญชนะต้น แต่เวลาเขียนเริ่มต้น เราต้องเขียนสระเอก่อน เพราะเรามีเอาเป็นสระ เขียนสระเอลูกตั้งสระเอขึ้นมาก่อน มีตอเต่าเป็นพยัญชนะต้น ข้างหลังตอเต่ามีสระอาตามมา ได้ตอเอาเต่าแล้ว บนตอเต่าต้องมีไม้เอกค่ะ เก่งมาก ต่อไปเก้าอี้ เก้าอี้นะคะ มีกอไก่เป็นพยัญชนะต้นถูกต้อง เราต้องเริ่มที่ตัวรูปสระเอาก่อนก็คือสระเอนะคะ มีสระเอก่อน มีกอไก่เป็นพยัญชนะต้น ต่อไปสระอาตามมา ได้กอเอาเกาแล้ว บนกอไก่ต้องมีไม้ โท กอเอาเกาไม้โทเกา ได้ยัง ยังไม่เสร็จมีอีอีกตัวหนึ่งอ่ะพยัญชนะต้นคือออ่างยังไม่ผ่านไปนะลูกยังอยู่ที่รูปเก้าอี้นะคะ มีออ่างบนออ่างมีสระอีออีอีบนสระอีมีไม้โทออีอีไม้โทอีได้แล้วเก้าอี้ รูปสุดท้าย ผีเสื้อเรามีอะไรเป็นพยัญชนะต้นเอ่ยผอพึ่งผอพึ่งหัว เข้าเวลานักเรียนเขียนผอพึ่งนะคะ เราลากอันนี้ขึ้นไปเล็กน้อยพอกึ่งหนึ่งนะคะ ไม่ไม่สุดนะไม่สุดไม่เหมือนพอพานนะคะอันนี้คือพอพานลากสุดอันนี้ผอพึ่งนะคะ หัวเข้านะอ่ะพออีผี ได้ยังได้พออีผีหรือยังเอ่ย เสื้อ คำว่าเสื้อ สระเอือมีส่วนประกอบสามส่วนเริ่มที่สระเอก่อนเขียนสระเอก่อนลูก พยัญชนะต้นคือ สอเสือ บนสอเสือมีสระ อืออ้าวดูสระอือทบทวนสระไปด้วยในตัว เวลานักเรียนเขียนสระอือต้องเขียนจากเป็นสระอีก่อนใช่ไหมพอเป็นสระอีแล้วคุณครูถามว่าขีดไว้ข้างในหรือขีดไว้ข้างนอก อีกขีดหนึ่งขีดไว้ข้าง ใน ขีดไว้ข้างนอกแบบนี้ไม่ได้ถ้าเดินลงมาตกเหวเลย ขีดไว้ข้างในนะคะ สระอือเสร็จแล้วมีออ่างตามมาเป็นตัวสุดท้ายปิดท้ายปิดท้ายของสระเอือได้สอเอือเสือยังไม่เป็นเสื้อทำอย่างไรจะเป็นเสื้อ เติมอะไรเอ่ย ไม้โทอยู่บนสระอือเขียนไม้โทเลยลูกเขียนยัง ได้แล้วผีเสื้อ ได้ยังคะ เสร็จแล้วนักเรียนฝึกอ่านด้วยนะคะต่อไปข้อที่หก ข้อที่หกเขาให้นักเรียนเขียนชื่ออวัยวะที่เป็นคำในมาตรากอกาให้ได้มากที่สุดเช็คเลยสำรวจร่างกายคุณแม่อยู่ข้างๆดึงคุณแม่มาก็ได้ดูซิในร่างกายของคุณแม่เนี่ย มีอะไร มีอวัยวะใดที่เป็น คำในมาตรากอกาคือไม่มีตัวสะกด อ่าเดี๋ยวคุณครูคุณครูยกตัวอย่างให้สัก สามคำพอไหม สามคำเนาะมองกันปุ๊บเนี่ยมองกันปุ๊บเจอเลยอะไรเอ่ยอะไรคะตออาตา ได้แล้วหนึ่งคำมีอะไรอีกที่ไม่มีตัวสะกด อะไรคะ หออู หู หมดยัง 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 หออัว หัว อ่าเสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนต่อไปเลยมีอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย ไว้ใช้เดินอะไรเนี่ย อ่ะลองดูนะคะให้ได้มากที่สุดนะคะให้คุณแม่ช่วยคิดก็ได้เนาะอ่ะสุดท้ายสรุป ความเข้าใจ ของ คำมาตรากอกานักเรียนเข้าใจว่าอย่างไร คำในมาตรากอกา คือคำที่ คำที่ ไม่มีอะไรไม่มีอ่ะเขามีให้แล้วนะในหนังสือ ไม่มีอะไรเอ่ยมาตรากอกาคือคำทุกคำที่ไม่มี ตัวสะกด อ่าไม่มีตัวสะกดนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ยกตัวอย่างคำมาตรากอกาให้คุณครูสองคำมีเยอะแยะเราเรียนมาแล้วดูจากที่ข้อหนึ่งก็ได้ หามาให้คุณครูสองคำนะคะ เท่านี้แหละมาตรากอกาฝากไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวจะมีคลิปสำหรับเรียนอะที่มีแต่เสียงคุณครูส่งไปให้อีกให้นักเรียนได้ทบทวนบ่อยๆเปิดดูบ่อยๆนะคะคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังนะคะครูโยกปรบมือให้ครูโยกหน่อยค่ะ อ่าฝากไว้มาตรากอกาแล้วฝากนักเรียนดูแลสุขภาพด้วยนะคะคิดถึงมากๆไว้หมดเขาเรียกว่าอะไรหมดโรคระบาดตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ